พม่าเป็นประเทศที่ มันเผลอตกไปอยู่ภายใต้อาณานิคมของอังกฤษ มันช่วยไม่ได้เพราะว่าอ่อนแอ ไทยเรากับพม่ายังไงก็ต้องรับรองรัฐบาลที่อยู่กรุงเนปิดอว์หรือว่าย่างกุ้งก็แล้วแต่ว่าจะอยู่ แต่ใครปกครองพม่าก็เรื่องของเขา แต่พรมแดนเราต้องสงบ
สวัสดีครับ ดีบีซัวเถานี่ได้รับเกียรติจาก ดรสมเกียรติอ่อนวิมลนะครับ สวัสดีครับ ท่านอาจารย์ดรสมเกียรติครับ
สวัสดีครับคุณธานีครับ
ประเทศพม่าตอนนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่มากสำหรับ <chuckles> ระหว่างประเทศ แล้วมีคนสนใจเรื่องพม่าเยอะมาก ขออนุญาตคุยแค่น้ำจิ้มนิดหน่อยนะอาจารย์เพื่อเพื่อจะได้เป็น
คือ ได้ได้ครับ คือถ้าถ้าผมจะ
ขออนุญาต ครับ
รู้จักพม่าก็เนื่องจากว่าผมเรียน
เชิญ
ไม่ว่าจะรัฐศาสตร์หรือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแล้วประเทศที่ใกล้เคียงพม่าก็คือส่วนหนึ่งของของ British India นะ แล้วก็พม่าก็เป็นประเทศที่ถ้าไปดูประวัติศาสตร์พม่าจริงๆที่ผมโอเคทุกคนก็เข้าไปดูอะฮะแต่ว่าผมก็ไปเที่ยวพม่าไปทำข่าวไปทำสารคดีแล้วคุยกับคนพม่า ที่อยู่ในระดับบนๆ อารมณ์ความไม่พอใจอาณานิคมอังกฤษเนี่ยมันฝังลึกยาวนานนะครับ เพราะฉะนั้นคนพม่าไม่มีวันชอบอังกฤษหรอกนะ <laughs> สำหรับผมต้องถามอาจารย์ลลิตานะท่านเก่งมากผมดูท่าน
ครับ
ท่านจะเก่งเพราะว่าสายตรงเลยผมเป็นสายเรียกว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศใน
ครับ
ชมพูทวีปอะไรที่เกิดขึ้นในชมพูทวีปเนี่ย ผมรับผิดชอบในฐานะที่ต้องการจะเป็นอาจารย์สอนในสมัยโน้นนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะมองพม่าว่าเป็นประเทศที่ มันเผลอตกไปอยู่ภายใต้อาณานิคมของอังกฤษ ใช่ไหม มันช่วยไม่ได้เพราะว่าอ่อนแอ แต่พม่าเป็นประเทศเล็ก ถ้าไม่นับชนกลุ่มน้อยเผ่าต่างๆกะเหรี่ยงกะชินฉานมอญอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับพวกนั้นไม่ควรจะเป็นประเทศพม่าเลยนะนี่พูดกันตามแบบ อาณานิคม นิยมเรียกว่าจักรวรรดินิยมอังกฤษนะครับเราไปดูประวัติศาสตร์ อาณานิคมอังกฤษเนี่ยอังกฤษครอบครองอินเดียก็คือครอบครองดินแดน ที่ประกอบไปด้วยเป็นประมาณ สี่ห้าร้อย แคว้นของมหาราชา บวกกับดินแดนแคว้นใหญ่ๆที่อยู่ตรงกลางๆเพราะฉะนั้น อังกฤษไม่ได้ตั้งใจว่าจะก่อให้เกิดประเทศอินเดียอย่างที่เราเห็นปัจจุบันนี้ได้ตรงไหนเอาตรงนั้นนะฮะ แล้วไอ้ตรงไหนเป็นแดนของใครเช่นนากาแลนด์เป็นคชินคยาเป็นแบบ ฉาน มอญกะเหรี่ยงมันไม่ใช่พม่ามันไม่ใช่อินเดียมันก็เป็น พูดง่ายแว่นแคว้นของมหาราชาถ้าใช้บริบทอินเดียนะครับก็คือ ชนกลุ่มน้อยที่อินเดียก็จะเรียกว่าเป็นแคว้นมหาราชานะ ถ้าพวกชนกลุ่มน้อยไทยใหญ่พวกนี้ที่เราพูดกันนี่ก็คือเหมือนกับเป็นแคว้นอิสระอยู่แล้ว แล้วบังเอิญพม่ามันก็เล็กนิดเดียวอังกฤษก็เลยรวมไม่หมด นะพอรวมไม่หมดพอได้รับเอกราชมันก็เป็นอุบัติเหตุที่สำคัญมากในยุคที่ใกล้จะจบสงครามโลกครั้งที่สอง เพราะว่าทุกคนก็อยากได้เอกราช อังกฤษก็อยากจะเลิกปกครองอาณานิคมเพราะกำลังจะแพ้สงครามโลกครั้งที่สองมันก็ต้องใช้กำลังหนุนมาจากประเทศที่ตัวเองครองอาณานิคมอยู่นะก็เลยปล่อยปล่อยเป็นเอกราชกันแล้วมันก็เละไปหมดไง ผมว่าไปคุยกับอาจารย์ลลิตาผมฟังท่านอยู่นะมันเหมือนกับที่ผมเรียนเรื่องอาณานิคมมาเลยคือว่า อังกฤษไม่สนใจหรอก กูจะออกอย่างเดียวนะเพราะฉะนั้นก็ปล่อยไปพม่าก็เลยรับขยะไว้ <laughs> ขยะทางการเมืองระหว่างประเทศแต่ด้วยความเต็มใจประเทศเขาจะได้ใหญ่ แต่มันเหมือนระเบิดเวลาเพราะฉะนั้นพม่ากับชนกลุ่มน้อยเนี่ยว่าจริงๆตามหลักของการกำเนิดรัฐตามประวัติศาสตร์โลกเนี่ยพม่าควรจะเป็นแค่เบอร์มานะ นะพม่าไม่ควรจะประกอบไปด้วย รัฐฉานขยะมอญอะไรต่างๆนะ รัฐเหล่านี้น่าจะเป็นรัฐเล็กๆเหมือนกับพวกรัฐในใน คาบสมุทรบอลข่านในยุโรปอ่ะนะคุณจะมีลิทัวเนียรัสเวียโคโซโว ยูโกสลาเวียเชโกสลาเวีย ถ้าเราสามารถ อันนี้ฝันเพราะมันไม่กลับไปสู่จุดนั้นแล้วแล้วก็ ชาวกะเหรี่ยงมอญคยาคชินอะไรพวกนี้เขาก็ไม่มีการรวมตัวเป็นแบบ มันดูแบบมีวัฒนธรรมในการปกครองอ่ะนะมันก็แค่ชนเผ่าเล็กๆแล้วผมเห็นที่คุยในรายการอาจารย์แล้วก็พวกเด็กไทยใหญ่ที่เขา ไลฟ์ YouTube เลยผมเข้าไปดูเด็กๆที่เขาทำนะพวกไทยใหญ่พวกฉานเนี่ย เขาก็ชอบถามกันว่าอยากเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยไหมคะอะไรเงี้ย เห็นไหมคือเขาไม่ได้มีความรู้สึกว่าเขาเป็นกลุ่มชนที่เข้มแข็ง ผมไม่ได้อยากให้เขามาอยู่เมืองไทยเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเราก็ไม่ได้อะไรนักหนาอย่างที่เด็กหนุ่มสาว พวกรัฐฉานเขาเขาแบบฝันว่าอยากจะมาอยู่เมืองไทยนะผมว่าเด็กพวกนี้เข้าใจผิด <laughs> มาแล้วจะผิดหวังเพราะคนไทยบางทีก็ไม่เอานะ นะ คือคนไทยหมายถึงไม่ใช่รัฐบาลไทยรัฐบาลรัฐบาลไทยอาจจะมีนโยบายที่สมมติว่าดี ต้องประคบประหงมแต่โอเคอันนี้คงไม่เกิดหรอกนะครับเพราะว่า รัฐบาลไทยก็จะยอมรับ เส้นกั้นพรมแดนณที่เป็นในปัจจุบันนี้ นะ ไม่ต้องการขยายพรมแดนหรือไม่ต้องการไปหาเรื่องกับพม่าเพื่อนรักของเราแม้ว่าประวัติศาสตร์จะชอกช้ำ <laughs> เราเสียเสียดินแดนเสียกรุงไม่ใช่เสียดินแดนนะแต่ว่าผมคิดว่ารัฐบาลไทยเนี่ยฉลาดมาตั้งแต่รัตนโกสินทร์ตอนต้นแล้วว่า ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะแล้วก็ยืดหยุ่นไม่ให้ใครมายิ่งใหญ่เหนือเรานะแล้วคนไทยก็ไม่ได้โศกเศร้าอาดูรว่าเราเสียดินแดนเสียมราชพระตะบองศรีโสพลฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงกับชื่นชมว่าเออฉลาดไหนๆก็ ฝรั่งเศสมันอัดเราแล้วเราก็เอาไปนิดหน่อยเพราะเราไปเอาเข้ามาอยู่แล้วใช่ไหมผมก็มักจะพูดอย่างนั้นนะไม่ไม่เพราะหรอกนะครับแต่ว่าโอเคประเทศไทยก็เหมือนเจ้าอาณานิคมเล็กๆในแหลมทอง แล้วถ้าจะเอาคืนไปแล้วฝรั่งเศสเอาไปไม่เอาประเทศไทยไปทั้งประเทศเนี่ยประวัติศาสตร์เราทุกวันนี้ เป็นเอกราชสมบูรณ์คุยเมื่อไหร่ก็ กลางได้เมื่อนั้นว่าเฮ้ยยังไงเราก็ไม่เคยแพ้ฝรั่งนะฮะ เพราะเรารู้จักโอนอ่อนผมก็คิดว่าไทยก็จะต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับรัฐบาลพม่าไม่ว่าใครจะมาเป็นรัฐบาลนะครับ เราเราเห็นกระทรวงต่างประเทศไทยเมื่อประมาณสองปีที่แล้วที่ทำท่าเหมือนกับว่าจะไม่สนใจอาเซียนแล้วแอบคุยกับ พม่าใช่ไหม อันนี้มันก็ในทัศนะของผมซึ่งอาจจะเป็นพวกหัวเก่านะครับผมคิดว่า ที่จริงแล้วถ้าพูดในบริบทอาเซียนทั้งหมดเราไม่ควรแตกแถว แต่ไทยจะต้องคิดว่า เฮ้ยพรมแดนใครอะที่ติดพม่า ถ้าเราพูดไม่รู้เรื่องกับรัฐบาลทหารพม่าเนี่ยเราไม่สนใจนะใครเป็นประชาธิปไตยหรือไม่เป็นนะแต่ใครปกครองพม่าก็เรื่องของเขาแต่พรมแดนเราต้องสงบ นะ ถ้านั่นคือเป้าหมายของกระทรวงต่างประเทศในเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาที่อาเซียนโวยวายกันนักหนาคนไทยก็ที่มีอุดมคติอุดมการณ์ก็จะโวยวายผมก็เป็นแค่คนนั่งนิ่งๆแล้วมองบอกว่า นี่เราจะมองประเทศไทยเหมือนประเทศ เดี่ยวๆธรรมดาก่อนนะว่าพรมแดนเราต้องสงบ งั้นเราจะคุยอะไรกับพม่าเนี่ย จะแอบไปคุยได้แต่จริงๆก็ไม่ค่อยดีนะแต่ถ้าไปถามพวกอาเซียนเขาจะบอกเฮ้ยอย่าไปคุยโดยเฉพาะสิงคโปร์อะไรพวกนั้นพวกอุดมการณ์โดยไม่มีพรมแดนเนี่ยพูดดีครับ <laughs> สิงคโปร์ก็จะพูดดีเสมอการศึกษาสูงแต่เขาไม่มีอะไรจะสูญเสียเนี่ยใช่ไหม เขาก็มีเป็นแค่เกาะเล็กๆเพราะฉะนั้นไทยเรากับพม่ายังไงก็ต้องรับรองรัฐบาลที่อยู่กรุงเนปิดอร์หรือว่าย่างกุ้งก็แล้วแต่ที่เขาจะอยู่ นะส่วนชนกลุ่มน้อยเห็นใจถ้าผ่านเข้ามาก็จะให้ที่อยู่ทำมาหากินแต่ไม่ใช่ไปยุยงให้เป็นที่ตั้งรัฐบาลพลัดถิ่น ไม่งั้นเราก็ไม่สงบ ไม่ว่าเราจะมีความรู้สึก ไม่สบายใจต่อการเมืองไทยในปัจจุบันเป็นความทุกข์ทางการเมืองภายในประเทศที่เราไม่พอใจนโยบายของพรรคการเมืองต่างๆแต่ นั่งคิดดีๆเราจะพบว่าประเทศไทยมีสันติภาพมายาวนานหลายปีแล้วนะครับที่ไม่มีความขัดแย้งกับเพื่อนบ้านครั้งสุดท้ายจะเป็นเรื่องเอ่อเขาพระวิหารแถวปี สองพันสิบสอง จำได้ไหม ศาลโลกตัดสิน เมื่อ ศาลว่าไงเราก็ว่างั้นนะ ก็จบตอนนี้เรากำลังจะคุยกับเขมรว่าเอ้ยทางเข้าเขาพระวิหารทางศรีสะเกษเนี่ย เราจะขอเข้าทางนั้นเพราะว่าเราไปเที่ยวง่าย ถ้าเขาโอเคมันก็โอเคประเทศไทยไม่มีปัญหาความขัดแย้งทางพรมแดนหรือการยิงข้ามพรมแดนระหว่างฝ่ายไทยกับฝ่ายพม่า ถ้าจะมีก็เขาก็ยิงกันเองนะครับ แล้วเราก็คอยพูดให้ดีผมคิดว่าประเทศไทยรักษาพรมแดนให้สงบ แล้วก็มาเคลียร์การเมืองภายในให้มันทันสมัยหน่อย <laughs> หมายความว่าไอ้เด็กๆที่คิดอะไรไม่ออกเนี่ยเอาแต่ประท้วงเนี่ยจับเข้า โรงเรียนสอนวิชา การเมืองการปกครองของ เพลโตโสเครติสสักแป๊บหนึ่งนะครับเด็กก็อาจจะเข้าใจว่าประเทศไทยเนี่ยเราจะต้องรู้จักมองรอบๆด้านนะว่าเรายิ่งใหญ่เรามั่นคงมาด้วยเพราะใครก็เพราะโครงสร้างทางการเมืองที่มีมาเป็นเวลา เจ็ดแปดร้อย ปีอันนี้ต้องให้เด็กๆเรียนมากขึ้นนะครับจะได้เข้าใจก่อนที่ผู้ใหญ่อย่างเราจะตายไปแล้วไม่มีเวลาสอนเด็ก ผมคิดว่าโอเคนะ ทุกวันนี้ประเทศไทยกับเพื่อนบ้านใช้ได้โดยเฉพาะกับจีนผมคิดว่ารัฐบาลไทยก็ก็พึ่งจีน แล้วถ้าจีนมองไทยเหมือนกับ ให้เกียรติไทยไม่ใช่แค่ประเทศ เมื่อก่อนเขาเรียกอะไรประเทศ ที่ ส่งเครื่องราชบรรณาการแบบสมัยก่อนนะครับมีอะไรก็ก็ทำเพราะฉะนั้นก็จะเคารพไทย เพราะว่าไทยเนี่ยก็มีหลายอย่างนะฮะที่ทางคนจีนเขาชอบนี่พูดถึงคนจีนแต่ผมดูนโยบายของรัฐบาลจีนก็อาจจะไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่จะต้องมาพะวงเรื่องไทยนะครับ ก็ทำมาค้าขายกันไปและอารมณ์อร่วยกันไปเท่าที่ผมฟังดีบีซัวเถาที่พูดถึงเรื่องบทบาทของจีนในพื้นที่ที่ที่ทะเลาะขัดแย้งกันอยู่ทุกวันนี้นะ ถ้าพูดกันตามวิธีคิดแบบอินเดียเนี่ย ผู้ที่กำหนดนโยบายต่างประเทศของอินเดียเนี่ยจะชอบเลยนะครับ <laughs> ถ้าหากว่าจีนเข้าไปลุยอย่างเต็มที่มันจะทำให้จีนเนี่ยพะวักพะวง ในดินแดนแถบนั้นมากกว่าที่จะไปอยู่แถวแถวเทือกเขาหิมาลัยนะทิเบต คนอินเดียคนอินเดียนี่เอาจริงนะพูดถึงว่าการเมืองระหว่างประเทศแบบตะวันตกจ๋าเลยนะซึ่งผมคิดว่าไม่ถูกหรอก จีนเนี่ยเขาไม่อินเดียเขาไม่ค่อยยืดหยุ่นเหมือนเหมือนไทย แต่ผมคิดว่าจีนกับชาติที่มีเชื้อจีนหรือร่องรอยวัฒนธรรมจีนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คือกลุ่มอาเซียนทั้งหมดเนี่ยน่าจะคุยกันรู้เรื่องถ้าเกิดวิกฤต ไทยน่าจะเป็นคนคอยช่วยเกลี่ยช่วยคุยได้มากกว่าพวกอินโดนีเซียหรือมาเลเซียซึ่งประวัติศาสตร์จะพบว่าความขัดแย้งระหว่างชนพื้นเมืองกับคนจีนนะทั้งสองประเทศเนี่ยนะมันมีรุนแรงและชัดเจนแล้วก็ยังไม่เลิกจนกระทั่งปัจจุบันนี้อาจจะแบบคลุกคลุ่นอยู่ข้างในนะนิดหน่อยเท่านั้นเอง ไม่รู้ตอบ ได้เรื่องได้ราวไหมเกี่ยวกับพม่านะครับแต่ว่าหลักของผมก็คือว่า ถ้าจีนมีปัญหากับพม่าไทยเราก็ไม่เกี่ยวนะ เรายินดีผมคิดว่าถ้าผมเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเรายินดีที่จะเปิด พรมแดนให้อพยพเข้ามาดูแลผู้อพยพได้นะในด้านสิทธิมนุษยชนแต่ว่าจะ ให้ซ่องสุมกำลังไปรบกับพม่าไม่ใช่หน้าที่ของเรา เพราะจีนก็ <laughs> อยู่ข้างบนนะครับ ให้ผมว่าให้จีนจัดการแล้วกันนะครับส่วนเราก็ทำมาค้าขายไป
ขออนุญาต เอ่อ ท่านอาจารย์สมเกียรติว่า <tsk> ผมคงต้องคุยกับอาจารย์สมเกียรติเรื่องพม่าอีกสักรอบหนึ่งนะ ถ้าอยากจะเรียนเชิญล่วงหน้าเลย เพราะว่าท่านมีประสบการณ์และมีความรู้เรื่องพม่าเยอะมาก ตกใจ
<chuckles>
<chuckles> แล้วอีกเรื่องนี้ผมสงสัยมากท่าน ท่านอาจารย์ คืออินเดียเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมศึกษา พยายามศึกษา แล้วก็พยายามจะหาผู้รู้หลาย หลายท่านนะ วันก่อนได้คุยกับดอกเตอร์ดุลยภาพนะฮะ เรื่อง เรื่องอินเดีย ก็มีความรู้สึกว่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง
ครับ
แล้ว แล้วมาทราบข่าวว่าท่านก็มีความรู้เรื่องอินเดียเยอะเนี่ย อาจจะต้องขออินเดียอีกสักคลิปหนึ่ง <chuckles>
ก็ยินดียินดีถ้าวันไหนนัดได้ฮะเรื่องที่ผมเอางี้ดีกว่า
อ่าอ่า ทาง ครับ ถ้ามีเวลา
เรื่องที่ผมคิดว่าผมมั่นใจว่าจะทำให้คนได้รับวิธีคิดหรือความรู้
ครับ
ดีขึ้นแล้วผมมั่นใจว่าผมมีผมยินดีแต่เรื่องอินเดียเนี่ยคุยได้เลยแม้ว่าผมจะไม่ได้อยู่ในวงการวิชาการคุยได้เพราะว่าผมเรียนเพื่อจะมาเป็นอาจารย์คณะรัฐศาสตร์สอนเกี่ยวกับชมพูทวีปทุกสาขา
ครับ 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 ครับ
อินเดียอินเดียปากีสถานศรีลังกาบังคลาเทศภูฏานเนปาลสิกขิม ประวัติศาสตร์โบราณคดีศิลปศาสตร์รัฐศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศการเรียนภูมิภาคศึกษาคือเจาะไปที่แผนที่ชมพูทวีปปุ๊บ เรียนกว้างๆรู้ทุกเรื่อง ถ้าอยากจะเชี่ยวชาญบางเรื่องค่อยไปวิจัยเอาอันนี้คือสาขาที่ผมเรียนจนได้รับปริญญาเอกคือคุยได้ครับ <laughs> จะได้คุยกันเพลินๆคนอื่นก็จะได้เข้าใจอินเดีย
ครับ ครับ
ซึ่งบางครั้ง คนไทยก็จะไปสนใจโลกตะวันตกมากกว่าอาจารย์ที่สอนในมหาลัยเดี๋ยวนี้มีผู้เชี่ยวชาญเรื่องอินเดียหลายคนแล้วนะครับทั้งจุฬาธรรมศาสตร์มีศูนย์เอเชียใต้ศึกษายุคที่ผมเรียนจบมาเนี่ยผมเป็นคนเดียว
ครับ ใช่ ใช่
<laughs> ที่เรียนมาทางด้านนี้
เออ
ในในประเทศไทยด้วยซ้ำไปแล้วก็สอนรัฐศาสตร์จุฬาแต่ว่าผมออกมาแล้วเนี่ยอาจารย์รุ่นน้องๆรุ่นหลังเขาก็ไปเรียนแล้วก็เดี๋ยวนี้ความชำนาญเรื่องอินเดียสารพัดสาขามีแล้วทั้งจุฬาธรรมศาสตร์สองแห่งนี้ที่ผมรู้จักรู้จักอาจารย์เหล่านั้น
ครับ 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 อืม
ไว้ใจได้ว่าเราจะให้ความรู้ลูกหลานเราที่สนใจเรื่องอินเดียหรือเอเชียใต้ทั้งหมด ได้เป็นอย่างดีครับ
ครับ ครับ ก็วันนี้ก็กราบขอบพระคุณอาจารย์ไว้ล่วงหน้าในคลิปต่อไป แล้วก็วันนี้ก็ได้ความรู้พอสมควร
โอเค
แล้วก็อยากจะให้อาจารย์เป็นแขกประจำของรายการเราด้วยความ ด้วยความภาคภูมิยินดี แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เผยแพร่วั ความรู้ที่อาจารย์มีมหาศาลเลยอะ ผมยังเสียดายว่าอาจารย์หายไปตั้งนานนานจากวงการเนี่ย เพิ่งมาเจอตอนที่วิทยุนี่แหละ ทำให้รู้สึกว่าเหมือนกับได้เจอเพื่อนเก่า คน คนที่เล่าเรื่องให้เราฟังตั้งแต่สมัย สมัยหนุ่ม ๆ อะ แล้วหาย ไป ถ้าอาจารย์จะคืนสู่วงการมาเล่าเรื่องให้เด็ก ๆ รุ่นใหม่ฟังนี่จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งสำหรับคนรุ่นใหม่นะครับ วันนี้ก็ เอ่อ ก็คงเป็นประมาณนี้อาจารย์เรื่องความสัมพันธ์จีน
โอเคครับ
จีนสหรัฐ
ครับ
แล้วก็เราก็จะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอาจารย์ครับ
ได้ครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ สวัสดีครับ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจ และรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร